เราไม่ต้องฟังสัญญาณไฟแดงนะครับ เราเดินผ่านเลย
<laughs> รถลงก็ข้ามมาได้เลยนะครับ
รถเราก็ข้ามเลย เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
<laughs> อย่าไปทำตามนะครับ เอาละครับ นี่เรากำลังจะเดินทางไป วัดบวรนิเวศมหาวิหารนะครับ วันนี้อากาศเป็นไงบ้างครับ
เหมือนฝนจะตกครับ อากาศ แต่เรารู้ทางเข้าใช่ไหมเนี่ย ลองเข้าไปดูบรรยากาศ เนี่ยใหญ่มาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผม โอโอครับ
ผมปุ้นปุ่นครับ
ครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันปุ่น
อ๋อ วันนี้เราจะมาพาทัวร์ที่ วัดบวรนิเวศวิหารครับผม
อืม
วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ เป็นพระอารามหลวง ชั้นเอกนะครับ ชนิดชนิดราชวรวิหารฝ่ายธรรมยุตนะครับ ตั้งอยู่ริมถนนบวรนิเวศ และถนนพระสุเมรุในท้องที่แขวงวัดบวรนิเวศเขตพระนครกรุงเทพมหานครนะครับ
อืมครับ
ส่วนข้างในนั้นครับจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
โอเคครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศของโบสถ์นะครับ ภายในวัด รอบของเรา
เป็นวัดที่สวยงามมากเลยนะครับ
ดูห้องน้ำซะก่อน นี่อย่างหรู
วันนี้ได้มาทำบุญรู้สึกไงบ้างครับคุณโอโอ
หืมสวยที่นี่พระเมื่อกี้โหใหญ่มาก นี่เจดีย์ปูน ใช่ไหม
สวยมากเลยนะ
ใช่ไหมมันคือเจดีย์ใช่ไหม
นี่คือพระบรมสารีริกธาตุพระไพรีพินาศนะครับ
อืม
สวยงามจริง
เหมือนที่นครเลยปุ่น เนี่ยวัดพระธาตุ
ๆนคร
<laughs> นคร
นครใน
นครใต้ โอ้โห บรรยากาศดีมาก เมื่อกี้ทำท่าเหมือนฝนจะตกเนาะ
ดูตอนนี้สิครับ
อืม
แดดเปรี้ยงเลย
หน้าเครื่องหมดครับผมตอนนี้เราก็เก็บบรรยากาศจนทั่วครับภายในวัด ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ผมโอโอครับ
ผมปุ้นปุ้นครับ ถ้าทุกท่านชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม
ครับผมหลังจากนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ